เออ เอา ครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ดูแบบแห้งครับแต่ว่ากัน ใส่เกียร์ ครับผม ซองฟาร์มครับอันซองฟาร์ม สวัสดีครับนานา ทุกผู้ทุกคนนะครับ ชาว YouTube หรือผู้ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ออก ชิงหลิวเช่นเคยนะครับ ออกมาตกเป็ด เป็นชิงหลิวนะครับ แต่บ่ได้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ ผมอยู่ที่ อันซองฟาร์มนะครับ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของท่านปลัดเพิ่นนะครับ มื้อนี้ ผู้ดีแวะมา เล่นน้ำเพิ่นนะครับก็เลยเอาหลิวมานำ นะครับมาลองเบิ่งเพิ่นว่า สานี่นะครับจะมี ปลาบึกกับปลานิลอยู่นะครับ นี่ครับโอ้ยสมุนเพิ่นก็จะเป็น เด็กๆนี่ครับกวนแห้ง กวนขนาดนี้นี่ทักทายหน่อย ใครเนี่ยใครเนี่ย นี่ไอ้ด่างครับ ด่างครับตูบนะครับกวนขนาด ครับผม อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอามาลองเบิ่งว่ามันสิผ่านบ่นะครับ โอเคครับ นี่แหละครับพี่น้อง
เสียง น้อยว่าจะ ไปเด็ด
ไปแล้วครับน้องหมานครับ
ฟังเสียงวัด
ตามหานางฟ้าไซส์ใหญ่1 2 3ไป
เป็นไง นี่หน้าว่าปลาอะไร มันเป็นเหตุตอดกิน นี่หน้าหัว
โอ้
โอ้ใส่ดีไปหมองเลย ใส่ดีจัด
สวย วิ่งแล้วว่ะ
ดีเดี๋ยวต่อมาแล้วปลาเดียวนึงครับ
แต้มสองครับ พอเห็ดคือเก่า
<laughs> โอ้ยมันเป็นน้ำเบ็ดเนาะจาน
เปลี่ยนทำหมากไง
น้ำข้นน้ำ ฮะโอ้ยเบ็ดบางใหญ่กับตัวใหญ่ตัวน้อย บางใหญ่ได้แต่ตัวน้อย
กูจมเลยของกูจมเลยจ้า
ไปเห็น
โอ้ยไปพุดเอาอีกเลยบาดมือกูเลย
มาทีละ มันกระแยงอยู่นะมึงเนาะ เดี๋ยวไปถึง
นั่นเอาอีกแล้วครับ โอ้ ใส่ปลาหุ่น หมุนใส่ปลาอะไรอยู่วะ เอาแล้วครับ มือกับบาดพี่น้อง
ได้ตรงนี้ละน้องหายเนาะ ไปใส่อยู่บ่
ไปงามๆโอ้ ครับผม สวยๆ ใส่ฝ่ามือครับ แหลม
ปลาใส่สุด โอ้ยจอดบ่ถึงสักรอบโอ้ย เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
โอ้วิ่งเลยครับ
ตัวนี้บ่ธรรมดา
เดินกล่องหาเลยไอ้เดินกล่องเบื้องป่า
ตัวนี้บ่ธรรมดา
ใช้งาม
อุ้ยยังงามไปเรื่อยเว้ย
ใหญ่ไปเรื่อยครับ
กูกินกันเลย
นี่ถึงหน้าจานกูเนาะ
ตีแม่งกูดิ
ยิงแล้วจานเอา ถ่ายตามมันลอยนั่นนี่ เรียบร้อยเห็นอยู่ปะนี่เอา พี่น้อง มาแล้วครับ
อย่าบอกว่าไปกอกับแยงนี่ ได้อยู่บ่ปลดได้บ่
ครับผม
ปลดได้ก็ปลดให้นะ
แหลม ใส่งามครับ เอาของผมเล่นอยู่พุ่นละโอ้โอ้
ได้บ่ได้ก็
โอ้ โอ้ ตาย
บดอารมณ์
เอ้า
โอ้ขึ้นมาถึง
รู้ว่าปิวมาเลยตัวนี้
ได้
จะได้
ตั้งมันขั้นออกมาขั้นแข็งที่เนื้อปลอมเบ็ดปลอมก็ป่งลง
เอา
โอ้ตัวบางงามเนาะ
เอามาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเอา น้ำใส่คุใส่
โอ้ยปล่อยกินเลย มีผลมัน ต่ออีกสองยก
มันถึงกับตัวน้อยเลยดึกหามันเด็กเลย มันเด็กเลย ตรงมัน ปลาตุ่นมันเป็น ปลาหน่อยเดี๋ยวมาบ่นแล้วนี่จะปลาหน่อยเลย มัน
จ้อยจ้อยวัด
พี่น้องมันก็ต้องมีอยู่บาท
พอล็อกดาวน์ โอ้
โอ้ใหญ่กว่าเก่าอีกของผาดตอนนี้มึงเศร้าคิดเลย
เดี๋ยวกูไม่ต้องลง
เออเอาไปได้
โอ้ใส่ใหญ่เว้ย ใส่ใหญ่ครับพี่น้อง
ซื้อขึ้นมาพี่ เดี๋ยวปลาไป
โอ้ ทานครับ เอ้ยเห็นไหม เห็นไหมภาพสวยๆ เอ้ยโอ้
ปลาโบเป็น มีขาดเลย
บ่เมาบ่เมา
ถือย่างขึ้นมา ย่างขึ้นมา
ดูดิ
จับปลาก่อน โอ้ยโอ้ย จับแล้วโยนขึ้นมาเลยก็ได้ เอาจับติดเลยโยนกายมันล็อกนี่นะเห็นไหม มันจะมีล็อกอยู่
โอ้
โอ้
ของหันตัวงามเลย หลังแรกที่ไหน
โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
พี่น้องครับ
เอาเรื่องมัน จ้ะ
ตัวนี้ ไงกล้องเราเป็นไง กล้องเราเป็นไงใสงามๆ โอ้ย นี่จะบ่มีแนวตัดแอคชั่นพัน ครับ ครับพี่น้อง ใสงามๆครับปลานิล งามครับ แอคชั่น เบ็ดกลางครับเบ็ดกลางอู้ยนี่ไง มา โอ้จะได้ต่อสวิงได้นี่ โอ้เดี๋ยวสี่ ต่อสวิงได้นี่ โอ้อย่างนี้ต่อสวิงอยู่ไหน ขาดไปแล้วนะ โอ้ย
นี่ไง
บ่ออกบ่ไหว
เลิกแห้งบ่
โอ้ขาด เดี๋ยวได้ ขาดเอ็นมัน
อืม
เอ็นหน่อย
โอ้ย
ยกมาเลยกู
สวยงามมาก
ยกเลยโอ้ยจัด
อุ้ยใสงามครับ เอาละครับพี่น้อง นี่เขาเรียกว่ายิงนกตกป่า โอ้ยขึ้นไปยังไปตึงๆ โอ้ยเดี๋ยวว่าแล้ว
โอ้สองอีกแล้ว
เจอละ
โอ้
ขึ้นที่ละ
มองเลยกันยังงำเมาอยู่เว้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังนอนแบบเนาะ
จะได้นอกป่าน โอ้ เรียบร้อยแล้วไอ้คุ้มสารเอ้ย ขาดเป็นขาด นี่เขาเรียกว่า โอ้ โอ้ยพี่น้อง
น้องชายที่บ้าน
<laughs> โอ้ งานเขาพี่น้องงานเขา โอ้ยเลย
น้ำตาล น้ำเปล่า
ทุกอย่างอยู่ในตกไม่เหลืองเนาะ
กูบอกข้าวดิ ผมสึกกู พอนมันมียังขาวเนาะจะบอกขาวกับขนมปัง
ปังเขาบอกเคยใส่ว่าที่บูดไป
ขนมปังแห้งเลยอาจารย์มันมีขนมปังแห้งเลย
ตกแห้ง
เออ มีขนมปัง ของว่างสวิง โซ่สวิง เป็น
เอาละครับพี่น้อง
มาไงมา มาพี่มาพี่ อยู่หันอันตราย อาจจะมีการรนหายของคนก็มี โอ้บ่สวย
ได้แนะนำแล้ว อ่านบอก
ซ้ำเก่าเหรอครับ หมายถึงว่าเฮานั่ง
อ่ะ ดีไร ขาจับดีไร
เฮ้ยเหรอทางป่าโอ้สวยเลย โอ้ย เดี๋ยว มัน ขันขั้นใดขันขั้นใดเนาะ
ทำได้ครับทำได้
แม่นอ่อนดีตัวน่ะโอ้ก็ดีเป็น นิ่มดีกว่าของกูอีกของกูนี่คือว่าแข็งกันหนึ่ง จำนวนใดตัวนี้เป็นตัวอ่อนกว่าเด็ก โอเคนะ เราก็จะหมายเบิดมันจับยังไม่ออก ปลาเป็น จะได้แบบกิน อยากเป็น โอ้ยขาสั่น น่ะโอ้ยเป็นไง กูมา เฮ้ยพอเป็นแต่ อ๋อคือหรือมันลงแต่สุดบ่
ที่จะอันกัน
อ่ะ
ไปสวด แต่ว่าหันเป็นสั่งอาหารเลยครับ
หมด หมายถึง ในรอบสองแล้วพออ่าน
มันปังนิดหน่อยบ่
ปลาเป็นมันปัง
โอ้ อยู่ครับ
สวย ทำมาเป็นกูฟงเลยเดี๋ยวว่าเขาฟ้าจังว่าอยู่แบบฟงตรงนี้
4.5ของเขาดีจริงๆ
มันบ่แสบบ่เว้ย
เหมือนกันครับพี่น้อง
มันบ่แสบบ่
สะ ติอันซองฟาร์ม แมงบ่กินแบบเลิก
ไปนี่นะ นี่นะอยู่ที่เชียนก็ คน ทำนี้กัน นะครบเด็กหน่อยสิ ครบเด็กสร้างบ้าน
โอ้ ขีด สาม ห้าหลัง
ไอ้ละตาเป็นของเฮ็ดงานไกลกันเนาะ
ที่
บางทีถ้ามันดี ก็ดีเด้
เรียบร้อยครับแน่นๆครับแน่นๆจานสวิงตี
ซ้อนเองซ้อนเองเฮ้ยเหรอเฮ้ยเหรออันนี้กู
เอาซาด
โอ้ยพี่น้องโอ้ยเมาบ่เมา
ก็บอกเขาบอกแน่นๆ
เมาหลายเมาหลายเฮ้ยมันเป็น
ไปงามครับ เวท 6H ครับ
ปลาคือยังปลาอันนั้นนะ
โอ้ย
มันบ่คือปลานิ่
โอ้โห ปลานิลชัดๆเลย อย่างแน่นโอ้
ดูดิขั้นแข็งอยู่ดิ
ย
ขั้นแข็งชัดเลย กูบ่ได้บอก
พี่น้อง อย่างนี้เลย อันซองฟาร์มครับพี่น้อง ของเขาดีจริงๆ
กอดน้องกอด โอ้ยมันยังบัดกระปุกเหียบ่ล่ะโอ้ยจังเป็นคนเมาจังเป็นหยังเมาบัด เมาที่กระปุกเหียเหียกุบติ๋วกุบแดนโอ้ยพี่น้องเฮา
ตกน้ำเลย
กินน้ำแดงลุบเลยล่ะเอาปลากันไปเลยไอ้โอ้ยเป็นหยังเป็นหยังบัด
ครับพวกเกิด
ผู้เฒ่าเกิดก่อนเอ้ยผู้เฒ่า
เอา แน่นๆครับพี่น้อง
วัดมือเดียวบ่อยู่เว้ย
เอ้ย เดี๋ยวโชว์หน่อยเฮ้ยพี่น้อง
จ้ามึงตักให้กู
นางฟ้าอ๋อเหี้ยทีกูให้กูตักแต่ทีมึงให้กูตัก
เอามันวางเนาะว่าให้กูบ่วางใส่เดียวกัน กูงัดเลยเลยกันของกูของแก่ลอยเลย
โอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง นางฟ้าใสงามๆโอ้ยเล็กกว่ากูอีก โอ้โห
การทำให้ใหม่โอ้ยเลยครับตัวปลากินมันจะไม่มีตัวหน้า ลงไปไว้ เอ้า ก็โยนลงที่ดิน อุ้ยยับไปเลย
โอ้ ใส่เล็กครับ ใส่เล็กครับใส่นี้เราไม่เอานะครับ ปล่อยไป เราเน้นคุณภาพนะครับเราไม่เน้นปริมาณ อันตองฟาร์ม ครับครับจอจริงๆแน่นครับจอจริงๆจะเขาลืมเราแล้วกัน
เรื่องเขาใหม่ ตายแล้วเบิ้งมองได้บางอันที่อยากขอ ลงมาได้ก็มีอีก เขาเอาขึ้นมาได้บ้างขึ้นเกือบคืบคนได้ ขึ้นก้อน ตาเนี่ยขึ้นก้อนก้อนบาง
โอ้ที่ละจาน เอา แน่นๆครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
คนละทุนกู เอาติด
ของก็ได้โอ้โหวิ่งเลยครับ เอา
ติดสิ
ติดเลย เอาพร้อมกันเลยครับพี่น้อง เฮ็ด6 เฮ็ดครับ6 เฮ็ด
ยกเลยพี่
โอ้ย
ยกเลยได้กู ยกเลยพี่น้องจักเฮ็ดจัก
แน่นแน่นแน่น
ของผมจักเฮ็ดจักบ่เฮ็ดยกอย่างเดียวข้ามปี โอ้ยกฟงโดงๆเว้ย หกเฮ็ดบ่ใจเว้ยหกเฮ็ด
หกเฮ็ดบ่ใจครับตัวมันใหญ่ครับตัวมันใหญ่
เฮ้ย
ยกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวกันดอก ใจหรือเปล่าเราใจหรือเปล่า
โอ้ย โอ้โหครับ แบบแรงครับแบบแรงครับพี่น้อง
เบ็ดดูดู
ดูครับยังไม่ขึ้นเลยครับ เสียงฟู่ฟู่เลยครับพี่น้อง อู้จานแห้งเลย
ไงอยู่ เตรียมพร้อมรถเนาะ ในชุดเลยล่ะไม่บอ
พูดเสียงพูด
ก็สำคัญกับอยู่บ่อตัวนั้นล่ะดังที่ สายเอ็น
เดี๋ยวเราอยู่นี่ไปเลย บุขึ้นเลย โอ้ยดู action ครับ action คันครับพี่น้อง อยู่ในหมูครับ
แง่เห็นบ่เห็นกล่อง
550ครับ
จะเว้าก็เว้า
โอ้โหไม่ยอมขึ้นเลยครับพี่น้องมาแล้วครับหมดแรงแล้ว แรงแล้วครับ
ก็จำกันจะม่วนได้
แต่มันแรงดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันไปตีหัวกัน
โอ้ยฟังกับสั้นเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาละคู่ โอ้ยฟังกับสั้นเนาะสั่นบอกเอ้ย เฮ้ย มันจะบ่ใหญ่ปานใด
คันบ่ใจ
คือแห้งแต่ว่า
คันบ่ใจ
บ่มันแห้งแห้งกันการสูงมันนะเท่ากับหัวเพื่อน จริงนะ กล่องก็ไม่ใช่
บ่ลงเลยป่ะ
ดีครับพี่น้อง เป็นคนแรงเลย สูแบบแห้งครับแต่ว่าก็ ใส่งาม ครับผม อันซองฟาร์มครับอันซองฟาร์ม แน่นเลยครับ
ตัวนี้โคเฮ็ดหนึ่ง บอนเฮ็ดคันใส่ของ ตาย ไม่ประกอบมีค่าเอ็นไอเอ็นแดงเป็น แดงแต่นั้นกินกัน
ดูครับอุ้ย รุดเลย นี่แหละ เจ้ากระแจงอยู่เลย โอ้ย
สวยจัง
ใส่เสื้อบ่
จักอยู่บ่ได้ยังไงที่หัวถือไงด้วย
ไงบ่
ไงดิ ใส่ของเป็นผู้ที่น่าจะว่าหัวโผล่ ต้องงัด3 โลลองมึงบ่เอ้า ยกได้จำมันก็สุดยอดแล้ว สาหร่ายสักมือบ่ถือ
ไปติดคลิป
โอ้ยมาเบ็ดนี่ก็ โอ้ยเบ็ด
โอ้โห ครั้งเดียวเลย
รุดอยู่เลย กอใส่ลงมา ต้นที่กอคน ที่เทมาครับ
เอ้า นี่ก็กู โอ้โหเขาทำบ้านเลย
กจำเลย ไปที่นี่ เนี่ย คือเห็ดคือมันจะถึง มันเห็ดเหรียญเนี่ยคือหมายมันคือกอใช่ แล้วจะดึงที่มันคือกอกัน
โอ้ยยังวะ โอ้ยมัน จับไปเลย คิด ชุดจังไร ออกไปเลยบ่ครับ จับตั้งแต่ หลุดเลย ความสามารถ ลดลงเลย
โอ้ สังเกตเอากันในตั้งแต่ มองมากันตลายของสองหมาคือบอกให้ ลงไป
น่ะอีหยัง้วะ
โอ ยมือน่ะเนาะ ไปผ่อนมันเว้ย
ทำได้มันกำแหน่งของมันอยู่
ไปผ่อนหัวมันน่าทั้งไตนะแม่
มันเป็นน้ำผาอยู่
บ่ใส่ผ้ากระลุดคือเก่า ลุดสามเทือมันก็ต้องไปใส่ผ้า
บ่เพดาน หลุดแบบนี้
ติดแล้ว ยกขึ้นจะ โตสองโต
ต้องเบิ่งนำเบิ่ง
ได้บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น
ครับผม สำหรับคลิปนี้ นะครับเนาะ กะ มามวน มาตกเบ็ดมวนๆนะครับเป็นบ่อปิดนะครับเป็นบ่อเพิ่น เลี้ยง นะครับเนาะกับเป็นบ่อธรรมชาติ ที่อันซ่องฟาร์มนะครับของท่านปลัด ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าสุดยอดปลานิลใส่สวยๆนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ชิงหลิว ปลานิลสวยๆ ใส่งามๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า กับสไตล์อีสานบ้านทุ่งครับ กับทีมงานเฮา กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม แค่นี้เนาะพ่อ
เด้อ
ทักทาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับพี่น้อง
เก็บของได้มื้อแห้งบ่เห็นหุ่ง
ครับ บ่เห็นหุ่งแล้วพี่น้อง ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม
โอ้ย